คันแม่นมี YouTube จังซุมื้อนี่แม่นี่มันตลอดปีแม่ลูกแม่สิบ่มีเงินไว้พุ่นล่ะอีหยังก็ได้มันบ่มี YouTube ซื่อๆช่วงนั้น
โอ้ถ้างั้นไม่มีเงินไว้เลยบ่แม่
เออบ่มีเงินไว้ตั้งแต่แม่เงินถึงเลขนี่แม่สร้างวัดลูกเดียว
ว้า
ถึงเลขนี่แม่ป้อมซื้อนั่นนะสร้างเฮาเฮ็ดวัดใหม่มันได้สร้างตลอดนะลูก
โอ้
สร้างเท่าซุมื้อนี่ล่ะอยู่นี่ก็เฮ็ดกำแพงบ้านในหุ่นงาม
ถึกเลขนี่บ่แม่
เออบัดนี้ยาม
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ปัวเพิ่นก็เอามือสี่โพนแม่นบ่
ครับ
สี่โพนจังอันนี้ควบเก่าเด้อบ่จักไปตีเป็นเลข
ครับ
อันเอามือเพิ่นนี่ไปขีดโพนให้แม่เบิ่งกลับมาแม่แรงเฒ่าๆอาจารย์เพิ่นละเว้าก็ข่อยจังซี่ล่ะแม่ใจมาเบิ่งอันนี้พาไปข่อยไปขึ้นเพิ่งโพนเอามือขีดโพนพระเยซูแล้วก็ตีเลขแม่นเนาะ
เออครับ
เฒ่ามันสิเป็นอาจารย์เป็นแปดมือเป็นห้าโพนเป็นศูนย์โอ้ยนำเอาถูกหมด
ตัวไหนแม่580เลยบ่
เออห้าอัน508
508
เออ เข้าเต็มๆเลยค่ะนั่นก็ได้
โอ้
บาดนี้รอบรุ่นมาแม่จ้อยมาไปเบิ่งงูงูสามตัวไอ้ท่าน
ครับ
มันเกี่ยวกันนี่หันก็ไปมันบ่ล่ะ
ครับ
เป็นอาจารย์บอกเลขแม่นเด้
อืม
ไปนี่ก็มาสอนสู่ผัวฟังพ่อก็ว่านั่นแหละเฒ่า73 73อีหลีอ้อหล่อ
โอ้
ถูกงวด
ถูกทุกงวด
เออ
ป๊าด
อันคันสิแม่สิเว้าให้ลูกฟังเดี๋ยวเราเว้าเบิดมือก็บ่จบ มันหลาย
มันถูกหลายขนาดนั้นเลยบ่แม่
มันถูกซุงวดมันถูกทุกงวดเพิ่นว่าหยังมาแม่แปลเอาเบิด
โอ้โห
งวดหนึงแม่มันก็แต่จากหัวตัว
เออ
อาจารย์ อันขอพรแน่
ครับ
ฉันเขาแล้ว อยากได้พรสิไปตัดก้านกล้วยมาเพิ่นว่า
เออ ครับผม
แม่กับคนซื้อก็ไปตัดก้านกล้วยมาอีหลี
ครับ
ไปแบกก้านกล้วย
อืม
ไปแบกก้านกล้วยมาให้เพิ่นเอาปงไม่หั่นเพิ่นว่า หาธูปมาธูปอันนึงเพิ่นนะ
ครับ
ไปหาธูปมาเฮ็ดจังไดอาจารย์บัดพูดเอาเขาป้าผมไปหาปักอยู่พุ่นเพิ่นว่า
ครับ
เลขออก91แม่มเอ้ยงวดนั่นปึกบ่ถือกบ่ถือก
เออ
แต่อยากหัวก็ยังอยู่นี่เพิ่นใบหวยดีดี
ครับ
เพราะว่าสร้างวัดใหม่ๆเพิ่น
ก็แม่นบ่แม่
เออ เพิ่นเว้าหยังขึ้นเป็นเลขหมด
อืม
แต่เพิ่นว่าอั่นก้นเสาเนาะ
ครับ
อิหยังล่ะ
หันมาทางพี่ เอาไม่ต้องหันหน้านี่ไปเลย
เอียงหนีเนาะ
เอาว่าบ่เอาเนาะไปละก้นเสาแบบนี้ก็เพิ่นก็มา หาเบิ่งเสานี่โอ้ยเสาตัวนี้มันโกนที่แม่จ้อยพะนะ
ครับ ครับ
โอ้ยไปตีใส่90ถึกอีหลี
โอ้
แต่อยากหัวถือเลขมันจะนายตะกี้เฮ็ดเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาสร้างมันถือ
ครับ
ได้คัก
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัว
เพิ่นบ่ได้บอกเขาเป็นโตดอกมีแต่เพิ่นแปลความฝันง่ายๆ บางงวดมันออก82ลูกสิวางไดแม่จ้อยอยากกินปิ้งปลา
ครับ
เออ เอาปลาดุกมาปิ้ง ปิ้งสองโตเพิ่นว่า
ครับ
ก็ไม่ออกแต่ไม่ออกก็โซกัน
อาบน้ำมาใหม่เหม็นตั้งแต่
อืม
เอ้าปลาก็เป็น8
หมา
2ตัวก็เป็น2ซื้อ8228ตัวจ้อยพะนะ
โอ
ถึ
้
กละเนี่ยละน้องยังว่าอยู่ถึกจะได้สร้างวัดเป็นวัดเป็นว่าจะเห็นนี่แล้ว
โอ้โหกี่งวดแม่กี่งวดเนี่ยกี่งวดเนี่ยครับ
งามจะเฮ็ดนี่แหล้วเอ้ยนับงวดบ่ได้นับหลงขันแม่เว้าว่าเบิดมือก็บ่จบหยังว่าอยู่ สร้างวัดจะว่าจักปีได้2-3 ปีพุ่นเนาะ
ปาด
เอ้ย
โอ้คักเลยแม่
สร้างกุดหลังใดนี่โอ้ยเสนอหน้าก่อนหมู่แท้แลเลยเพิ่นมีเงิน
เออ เออ ถูก
สิสร้างห้องน้ำมาได้ก็เสนอหน้า
เลขวะเนี่ย
โอ้แต่มันถึกเลขแล้วลูก
โอ้
มันคุยดินอีหลี
เออ
เฮ็ดคักว่าเฮ็ดมาคักเฮ็ดกับวัดกับว่านี่แม่เฮ็ดคักอยู่
สมมุติว่าอาจารย์บอกปุ๊บนี่แม่ไป ตีเป๊ะๆเลยบอกแม่
โอ้ยแม่ตีแหละมันเฒ่าขนาดนั่ง เพิ่นพานั่งสวดมนต์ยามมื้อแลงแม่นบ่
ครับ
ก็ยังมาเว้าเข้าหูนี่หูกำนี่
ครับ
นั่งสับเพิ่นบรรยายธรรมให้ฟังแม่นบ่สวดมนต์แล้วบรรยายธรรมให้ฟังแม่ก็นั่งสมาธิฟัง
ครับ
นี่มาซ้ำเข้าหูมัน17 17อยู่ในลึกๆ
เออ
จังซั่นก็ยังถือ
ครับ
เออ บัดนี้งวด3ตัวที่หนึ่งอีกที่บัดนี้
เออ
พระอาจารย์บิณฑบาตมาแม่นบ่
ครับผม
อยู่บ้านเฮามันถอดอึดหมากไม้เนาะลูก
ครับ
ได้หมากมังกรมาหน่อยนึงแม่สิแต่งผ้าขาว เพิ่นก็นั่งเบิ่งแม่อยู่หั่นแหละแนวอันตะกี้มันบ่ทันได้มีอันโรงสันบ่ทันได้มีโรงครัวเนาะก็เฮ็ดอยู่ศาลาหม้องเพิ่นสันเขา
ครับ ครับผม
โอ้ยหมากอัน มังกรนี่ก็มีหน่วยเดียวสิปาดวิธีใดเนาะติคิดว่าแม่ว่าเว้าผู้เดียวแม่ดอก
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นได้ยินเอ้ยมันบ่ยากดอกแม่ปัน บาท8บาท6บาท4พะนะ โอ้ย 3ตัวหม่องกล่องเลย
อืม สามตัวมองกล้องเลยบ่แม่
เอ้ยมาฮอดเทียนก็บอกพ่อใหญ่โสฟัง ไปซื้อรถเท่า ให้ว่าอั่น ไทบ้านนั่นน่ะอิจฉาแม่
อีชาเห็นยัง
อิจฉาหยังติเป็นหยังก็ถือได้สุงวดสุงวดไทเลขนี่
อืม <laughs>
อยากว่าก็ยังนี่
เออ
เฮ็ดจังได๋มาถึงได้คู่งวดคู่งวดแท้ พุ่นแล้วเขาเจ้าว่าโอ้ยมันถึงม่วนทำบุญก็ม่วนเด้อล่ะเพราะว่าเฮาได้เงินมาบริสุทธิ์อยู่
อืม อื ม ครับ
ได้แต่เงินนำเพิ่น
เอ้าแม่ลูกขออนุญาตถามเนาะ ถูกเลขบ่อยๆเนี่ยลูกรู้บ้างไหมเนี่ย
ลูก
ลูกก็รู้ป่ะเนี่ย
แม่ซื้ออยู่พุ่นอันบ่ได้บอกเขาดอกมันถือจังบอกเขา เขารู้จักตลอด
อ๋อ เออ
งวดหนึ่งได้อันนี้แม่ฝัน
ครับ
อันนี้ฝันเนี่ย เพิ่นพอยังอยู่ที่งวดนั้น
ครับ
อีพ่อเขาละฝันว่าเขาได้ขี่ม้าว่าซั่น
เออ
ที่ยากบ่อีหลาคันมึงฝันว่าได้ขี่ม้าคันม้าหั่นน่ะ มึงก็เป็นสี่ ม้าก็เป็นห้า อันนี้อันให้มึงซื้ออัน456เด้อพะนะเอาเลขสเตทมันสิออกคือบ่พอแม่ว่า
ครับ
มันบ่เรียกว่าสเตทบ่สเตทแต่มึงไปซื้อโลดติถึกอีหลีแม่ลูกแต่อยากว่าแต่อยากหัว
อื
ฮอดช่วงเฮาทำบุญคักๆแล้วมันสิมีตัวซอย
ม ครับ
แม่บ่หนีไปไสอยู่วัดคำจังเขามาซุมื้อ
ครับ โอ
ต้ลอดจนว่า
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็
ไปสวดมนต์ค่ำบ่ได้ก็ออกไปสวด
ไปอยู่ตลอด
เออถึงว่าแม่เลขแม่แม่นนะเนาะ
เออแม่นอีคันแม่น YouTube แต่กี้นี่โอ้ยแม่นี่คันมีจังซี่นี่แม่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่มีบ่อนสิไว้เงิน
ครับ ดัง ดังดังทั่วโลกเลย
ดังทั่วโลกเลยแต่กี้ท่านมี
โอ้
ยังว่าเว้าเรื่องอันมื้อนี้หั่นมันถือว่าตลอดคันเว้าเบิดมื้อก็บ่จบยังว่า
ป๊าด
มันได้คักอีหลีแต่กี้ถือก
ครับ ได้คักอีหลี
เออ
เป็นสูตรคำนวณหรือว่าฝันแม่ส่วนมาก
บ่มีคำนวณบ่มีคำหยังมีแต่เพิ่นบอกมาบางๆแล้วเฮาตีเอาโลด
ทำ เดี๋ยวนี้ได้ไปหาท่านไหม
โอ้ยเพิ่นล่วงแล้ว
อ๋อท่านเสียแล้วมรณะแล้ว
บ่ได้มรณะ
ฮะ
ผู้สาวมักเพิ่นเพิ่นก็
<laughs> โอ้โหหักมุมได้ละแม่
เนาะก็เพิ่นรูปหล่อเนาะพระหนุ่ม
โอ้
พระอายุ30ปีหนึ่ง
ครับ
พระหนุ่มๆอยู่
อ๋อท่านสึกเหรอครับ
จักเพิ่นสึกคือบ่สึกเพิ่นหนีไปแตะดุนแล้ว
โอ้แต่ว่าบอกเลขเนี่ย
สร้างวัดแล้วเพิ่นก็ไปเอ้ยเพิ่นมาบอกเป็นโตเว้าปัญหาจังซี่ล่ะแห่งแปลง่ายบางๆแบบที่แปลง่ายๆเลยล่ะเพิ่นเว้าขึ้นมา
ครับ บางๆเลยเนาะแม่เนาะ ครับ
มื้อหนึ่ง
อืม
โทรเข้ามาแม่จ้อยแม่จ้อยซื้อเอ็มร้อยมาให้แหน่เด้อพะนะ โอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะมันสิใช้ไผเนาะติ
อืม
เตกเอาเอ็มร้อยไปเพิ่นอีหลี
ครับ
มันก็ออกเลขในเอ็มร้อยล่ะลูก3ตัวแม่นเต็
โอ้
มๆเลยล่ะ
อ๋องวดที่ออกสามตัวเนี่ยเนาะเออ
เออแม่บ่ซื้อเด้ก็แม่เข้าใจว่าเป็นอัน
แม่นอยู่
<laughs> เพิ่นจังได้เอ็มร้อยอีหลี
<chuckles>
แต่อยากหัวแต่อยากหัว
อืมถ้าเกิดมีออกโซเชียลอย่างเงี้ยดังไปแล้วบ่แม่
โอ้ยแม่สิดังเบิดปีเบิดชาติเด้อ อีหลี
<laughs>
งวดนั้น <laughs> ม่วนม่วน
ว่า โอ้
ได้จังได๋เนาะ
ดังเบิดปีเบิดชาติเลยบ่แม่
เออดังเบิดปีเบิดชาติแฮงบ่ซื้อแท้หลายดอก
เออ
รุ่นนั้นน่ะ ที่กี้ก็บ่ได้เล่นเลขจังซี่เนาะเล่นนิดๆหน่อยๆ
อืม ครับ
ถือตลอดยังว่าแต่กี้
ส่วนมากจะสองตัวหรือสามแม่
สองตัวนี่ละหลาย
สองตัวนี่หลายเลย
สองตัวนี่หลาย
ครับ
สามตัวก็ห่างๆเข้า
เอา
ส่วนเดี๋ยวนี้เป็นสูตรคำนวณไปก่อนนะแม่เนาะ
เออ
แล้วก็เป็นปู่คำพองนะครับเอาไหนดูสูตรหน่อยแม่สูตรเรายกให้ดูหน่อยครับผม
อันนี้ละสูตรแม่
ใส่แม่
นี่
อืมอันนี้สูตรแม่ปันนะครับสูตรของแม่ปัน
โอ้ยอยากพ้อเพิ่นคือหยังตัวอาจารย์ผู้นั้นมันบ่
เอามา
อืม
พ้อเพิ่นติบัดนี้เพิ่นก็
อันนี้สูตรมันบ่นี่
สูตร
อันนี้สูตร
วันนี้ขอเลขปู่ เลขปู่ คำพอง
ปู่คำพองหน่อยครับแม่
ทั้งเทิงน่ะเป็นปู่คำพองติ
อืม
ข้างล่างนี่เป็นความชอบส่วนตัว
อันนี้ ชอบส่วนตัวแม่ดอกตัวล่าง
อืม มีสองชุดนะครับ มีทั้งปู่คำพอง มีทั้ง ของแม่ปันเลขสูตรนะครับผม เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม นี่โอ้ยแม่บ่มีบันไว้แล้วเงิน
ว่า
อีหลี
โอ้
ถืออีหลีคือหยัง
อืม
ของแม่บ่ขาดจักมื้อได้แม่ประจำอยู่วัดตลอดเด้
ครับ
เท่าได้ปีก็อยู่หั่นล่ะ
อืม เอาแคปไว้นะครับผม FC อันนี้มีทั้งแม่ปันแล้วก็เลขปู่คำพองนะครับเนาะ
ถ่ายธรรมดานี่แหล้ว
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับ
กล้องธรรมดากล้องในโทรศัพท์นี่
ที่มาที่ไปนะครับ
บ่ได้แอปเด้